สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ chapter ที่ 8 ของการสำรวจ STEM and Coding with EduPico นะคะ ใน part นี้เนี่ยเราจะเรียนรู้การใช้เซ็นเซอร์แสงเพื่อวัดความสว่างโดยรอบค่ะ ตอนนี้ทุกคนคงจะเห็นแล้วนะคะว่าเซ็นเซอร์ APDS บน EduPico เนี่ยมีประโยชน์มากมายสำหรับการสร้างโปรเจกต์ต่างๆ และยังมีคุณสมบัติอีกคุณสมบัติหนึ่งนะคะที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงคือการวัดแสงค่ะ ในกิจกรรมนี้นะคะเราจะเรียนรู้วิธีการวัดระดับแสงโดยรอบ ซึ่งจะช่วยให้สามารถสร้างโปรเจกต์ที่ตอบสนองต่อการเปลี่ยนแปลงของแสงในสภาพแวดล้อมได้ค่ะ ส่องแสงไปที่เซ็นเซอร์แสงนะคะเพื่อเพิ่มความสว่าง บล็อกแสงไม่ให้เข้าสู่เซ็นเซอร์แสงเพื่อลดระดับความสว่างค่ะ ก่อนอื่นเราต้องเปิดใช้งานฟังก์ชัน Plotter ใน Thonny IDE เพื่อให้มองเห็นค่าเซ็นเซอร์แสงได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ ตอนนี้เราก็พร้อมสำหรับการเขียนโค้ดแล้วนะคะ บรรทัดที่ 6-7 บรรทัดเหล่านี้นะคะ จะเปิดใช้งานการตรวจจับสีบนเซ็นเซอร์ APDS และตั้งค่า Color Gain เป็น 2 ค่า Color Gain นะคะ จะส่งผลต่อความไวของเซ็นเซอร์สี ค่า gain ที่สูงขึ้นจะทำให้เซ็นเซอร์ไวต่อการเปลี่ยนแปลงของสีหรือความสว่างมากยิ่งขึ้น ซึ่งสามารถปรับค่า gain ให้เข้ากับสภาพแสงที่แตกต่างกันได้เลยค่ะ บรรทัดที่ 10 นะคะ อ่านข้อมูลสีจากเซ็นเซอร์ APDS ซึ่งรวมถึงค่าสีแดง สีเขียว สีน้ำเงิน และค่า clear ค่ะ ค่า clear แสดงถึงปริมาณแสงโดยรอบที่สามารถใช้เพื่อประมาณค่าความสว่างได้ค่ะ บรรทัดที่ 11 นะคะ จะคำนวณระดับความสว่างเป็นเปอร์เซ็นต์ โดยหารค่า clear ด้วยค่า clear สูงสุดที่เป็นไปได้ แล้วคูณด้วย 100 โดยการแปลงนะคะ จะมีจุดประสงค์เพื่อแสดงความสว่างในรูปแบบที่เข้าใจได้ง่ายค่ะ บรรทัดที่ 12 นะคะ แสดงค่าระดับความสว่างที่คำนวณได้ไปยัง Console Shell ด้วย precision ที่ทศนิยม 1 ตำแหน่งค่ะ เราได้รวบรวมการนำเซ็นเซอร์แสงไปใช้ที่น่าสนใจมาแล้วนะคะ กล้องดิจิตอลมักจะมีเซ็นเซอร์แสงเพื่อปรับค่าของแสงที่เหมาะสมสำหรับการถ่ายภาพแบบอัตโนมัติ เซ็นเซอร์เหล่านี้เนี่ยสามารถวัดแสงสว่างโดยรอบได้อย่างรวดเร็ว และปรับการตั้งค่ากล้องเพื่อจัดเก็บภาพที่ดีที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ ในส่วนของเครื่องจำหน่ายสินค้า เครื่องจำหน่ายตั๋วอัตโนมัติ รวมทั้ง Bill Validator จะมีเซ็นเซอร์แสงอยู่ เช่น เซ็นเซอร์เพื่อตรวจจับความถูกต้องของธนบัตร โดยวิเคราะห์คุณสมบัติทางแสง และคุณสมบัติทางด้านความปลอดภัย พิพิธภัณฑ์นะคะ ใช้เซ็นเซอร์แสงเพื่อควบคุมการส่องสว่างไปที่สิ่งประดิษฐ์อันมีค่า เพื่อให้แน่ใจว่าแสงเนี่ยได้รับการควบคุมอย่างระมัดระวัง เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายของนิทรรศการค่ะ แผงโซลาร์เซลล์นะคะ ใช้เซ็นเซอร์แสงเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวของดวงอาทิตย์ เพื่อให้แน่ใจว่าแผงโซลาร์เซลล์หันหน้าไปทางดวงอาทิตย์เสมอ เพื่อให้ได้พลังงานที่สูงสุด กระบวนการนี้เรียกว่า Solar Tracking ค่ะทำได้ดีมากเลยนะคะ ใน part ที่ 1 ของ chapter ที่ 8 ในวิดีโอต่อไปเราจะมาสำรวจเซ็นเซอร์อุณหภูมิและความชื้น ขอบคุณที่รับชม แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอถัดไปค่ะ